สำบายดีพี่น้อง FC สุขุสุคน มื้อนี้เฮาก็อยู่นาเลี้ยงงัว ตัดหญ้าให้งัวกิน นี่เฮาสิมารีวิวงัวให้เบิ่งว่างัวมันผิดปกติจักโตบ่ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่สังเกตดีๆมีตัวผิดปกติบ่ เบิ่งกันดีๆ ถ้าผิดปกติ สาเหตุเกิดจากอีหยัง มีงัวอยู่หกโต งัวหกโตนี่ <coughs> ไปเบิ่งนำกัน หลังจากตัดหญ้าให้งัวกินแล้วงัวก็นอน ปกติ เขียวเอี้ยง พาไปเบิ่งทุกโตทุกโต โตดำๆนี่ก็ปกติ โตนี่แดงนวลนี่ก็ปกติดี นี่ยังมีอีกตัวหนึ่งพี่น้องตัวขาวๆนี่เป็นงัวผู้ เป็นโรคคอบวม ค่อนข้างที่บวมใหญ่ บวมมาหลายมื้อแล้วก็ได้ฉีดยารักษา ประเภทยาก็คือ ที่ผมใส่ฉีดก็คือฮอกซี่ กับไดฟิแนล ใส่ตัวยาสองตัวแต่ตัวยามื้อนี้บ่ได้มาให้เบิ่งนำ ยาอยู่บ้าน ขณะนี้ผมก็อยู่ทง คือยาสองตัวนี้เขาให้ฉีด3 มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง ก็ต้องเบิ่งน้ำหนักของงัวว่า เกณฑ์ประมาณจักกิโล ถ้า75กิโลก็ใส่3ซีซี ถ้า100กิโล ก็ อยู่ประมาณ5ซีซีถ้า200กิโลก็คงจะเป็น10ซีซีสำหรับงัวตัวนี้อยู่ประมาณ200กิโลผมก็ใส่ไป10ซีซีฮอกซี่ก็10ซีซี ไดฟิแนลก็10ซีซีนี่พี่น้องข้อมันบวมเดียวผมจะจับไปเบิ่งแต่ว่าจับได้บ่ได้ก็บ่รับรองเพราะว่างัวมันบ่คุ้น นี่นั่นพี่น้องครับ เบิ่งด้านนี้ ด้านนี้คือบ่บวมแห้งถ้าเบิ่งด้านนี้ พี่น้องนั่นลักษณะของมัน ถ้าไปเบิ่งอีกด้านหนึ่ง ลักษณะของมันก็สิบวม เป็นโรคข้อบวม หลังจาก ส่วนมากก็เดี๋ยวนี้โรคร้ายก็หลายสำหรับงัวเป็น lumpy skin มันเกิดจากแมงกินเลือดประเภทแมงวันเหลือบ ยุงเป็นการนำเชื้อมาสู่งัวเป็นพาหะนั่นพี่น้อง พี่น้องก็จะเห็นนั่น งัวตัวนั้น นี่แหละคือสาเหตุผมก็ใส่ยาไปสองตัว ที่ฉีดให้งัว คือผมก็เรียนรู้จาก <coughs> คลิปหรือจาก YouTube ว่าใส่ยาตัวใดวิธีการฉีดนั้นผมบ่สามารถที่สิ จับงัวตัวนี้ให้ได้แต่ว่าก็สิไปแสดงอยู่กับงัวตัวอื่นให้พี่น้องประเภทยา2ตัวนี้ ในการฉีด ก็สิพาพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการ จุดที่ฉีด หยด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  นี่ วิธีการฉีดให้ฉีดเข้าตรงนี้ มุมสามเหลี่ยม ที่เขาเรียกว่ามุมสามเหลี่ยมหม้องนี้สิบ่มีกล้ามเนื้อเป็นที่ว่าง ทั้งสองด้าน ถ้าสีด้านนั้นก็ต้องเข้าจุดเดียวกันคือมุมสามเหลี่ยม ของงัว หลังจากขาดการลงคลิปไปโดนพี่น้อง เนื่องด้วยว่าไป ละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่น ก็เลยบ่ได้ลงคลิป ก็เพิ่งมาได้เฮ็ดได้ลงมื้อนี้ล่ะพี่น้องได้มา ถ่ายทำได้มา ถ่ายพี่น้องเบิ่งว่า งัวเป็นจั่งใดงัวก็งัวของถ้าไปถ่ายงัว คนอื่นบางทีเขาอาจสิบ่ให้เราถ่ายใน ช่วงเวลางัวเขาเป็นเขาก็บ่อยากโชว์งัวว่า งัวเขาเป็นนั่นเป็นนี่ นี่แหละพี่น้องสังเกตให้ดี ช่วงมันเลีย ตัวมันข้อมันสังเกต มันจะเป็นการถ่วงน้ำหนัก ที่มันบวม พี่น้องคงสิเห็น ก็อย่าลืมพี่น้องก่อนจบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อ ติดตามคลิป ของช่องของเฮา คือช่องผู้บ่าวเฒ่าทีวี พี่น้องเป็นช่องของคนเฒ่าบ่เป็นช่องของคนหนุ่ม เพราะว่าเคยละเมิดลิขสิทธิ์ไป2เที่ยแล้วสำหรับพี่น้อง ที่สร้างคลิปหรือสร้าง YouTube ก็ระวังให้ดี คือการละเมิดลิขสิทธิ์ เขาสิตัดสินเฮา บ่สามารถลงคลิปได้อยู่ประมาณ2อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งก็พยายามที่พี่น้องผู้ที่เฮ็ดคลิป ก็ระวังให้ดี ของผมก็เคยติด คลิปไปแล้วคือละเมิดลิขสิทธิ์เกี่ยวกับปกคลิป ผมก็ได้ลบทิ้งไปแล้วแต่ก็บ่มีผลหยังคือการลบซื่อๆ พี่น้องที่ทำคลิปต่อไป ก็ให้ระวัง ในการเฮ็ดคลิป ลง YouTube นี่ แต่ก็สนับสนุนพี่น้อง เฮ็ด YouTube เพราะหยัง เฮาจะได้รู้ว่า คนนี่เขามาเบิ่งเฮาหลายบ่หนึ่งเขาจะรู้ตำแหน่งบ้านของเฮาอยู่ไส หมู่บ้านภูมิลำเนาเฮา อยู่ทางใดหนึ่งเพื่อเป็นสื่อพัฒนา สำหรับพี่น้อง เขาก็จะได้เห็นบ้านเฮาโอ้บ้านเฮาอยู่ ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้หมู่บ้านนี้ความเจริญมีส่ำนี้นี่ก็คืออยากแนะนำให้พี่น้องเฮ็ดกันหลายๆจังประเทศลาวเพิ่นนั่นเฮ็ดกันหลาย <coughs> คนน้อยคนหนุ่มก็เฮ็ด เฒ่าๆก็เฮ็ด แต่เฮาอย่าไปพึ่งหวังหยังจาก YouTube จนเกินไปหวังแต่เงินอย่าฟ้าวไปคิดขอให้เฮาเฮ็ดซะก่อน ผมก็ยังบ่ทันมีผู้ติดตามหลายดอกพี่น้อง ติดตาม100กว่าคน การเบิ่งก็บ่ทันหลายชั่วโมง แค่100กว่าชั่วโมงเพิ่งเฮ็ด เพิ่งเรียนรู้ เอาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนำครับ พี่น้องคนไทยสุขุทุกคนหรือพี่น้องฝั่งลาว สองฝากฝั่งโขง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันกดติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผู้เฮ็ดคลิป บ่ได้ไปพึ่งหวังหยังขอให้พี่น้อง จงมีความสุข ความสำบายอย่าเป็นโรคเป็นภัยจาก ปราศจากโรคโควิดหรือโรคต่างๆที่ร้ายแรง ที่เข้ามารุมเร้า พี่น้อง อยู่ซุมื้อนี้ หรืองัวควายก็ขอให้ปราศจากโรค ต่างๆหรือโรคที่หนักเดี๋ยวนี้ก็ lumpy skin เป็นทั่วระบาดทั่ว โลกบ่แม่นว่าแต่ประเทศไทยบ่ว่าแต่ประเทศลาว หรือประเทศ เวียดนาม เดี๋ยวนี้เริ่มระบาดกันหลายก็รักษางัวควายเอา เพราะบ่มียารักษาแค่ ดูแลตามอาการรักษาตามอาการที่มันเป็นคล้ายๆกันกับโควิดล่ะพี่น้อง โรคตัวนี้ ระวังกันดีๆดูแลงัวอย่า ได้เผลอเลอว่า งัวคนนั้นเป็นคนนี้เป็น ครับคือแมลงกินเลือด มันจะเป็นพาหะนำเชื้อกัดตัวนั้น แล้วก็มาสืบพันธุ์ให้ตัวนี้ขยายโรค นั่นคือ วิธีการของแมลงกินเลือดต่างๆขอกราบสวัสดี สบายดีสุขขีมันเสมอมันเคียแก่เด้อพี่น้องเอ้ย จะเลี้ยงลูกแพะก็ยังปูย่ามหน้า บ๊ายบาย